ต้องบอกว่าบริษัททัวร์เกิดจากพ่อกับแม่ไปเที่ยวทัวร์มาเยอะ แล้วรู้สึกว่าทัวร์เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่มันซ้ำๆแล้วก็พยายามจะหาเมนูอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่ไม่ค่อยซ้ำกับบริษัททัวร์อื่นสมมติไปประเทศจีนปักกิ่งเนี่ยคุณจะเห็นปักกิ่งเนี่ยซ้ำกันประมาณ สี่ห้า บริษัท และอาหารที่คุณไปกันอ่ะเจอประมาณแบบ เจ็ดแปด อย่างที่ fix cost แล้วรู้สึกแบบอร่อยในวันแรกๆ วันที่สอง สามไม่อร่อยแล้วสิ่งที่คุณจะต้องเจอเลยผัดผักไข่เจียว น้ำแกงอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าคุณมากับ The First Tour ไม่มีพวกนี้แน่นอน Exclusive และ Premium อยากให้ลองสัมผัส ทั่วโลกครับไปทั่วโลกครับที่ค่อนข้างจะมั่นใจคือถ้าไปถ่ายรายการแล้วกลับมาเราจะไปคัดเรื่องของร้านอาหาร ที่รสชาติค่อนข้างจะโอเค เมนูอาหารที่มีความหลากหลาย ให้คนกินไม่เบื่อเอาจริงๆนะคนเรากินดีๆ หลายๆมื้อรวมกันเรายังเบื่อเลยอะเราพยายามจะกินแบบหม้อไฟบ้างปิ้งย่างบ้าง สลับกับอาหารที่เป็นโต๊ะจีนบ้าง ไม่ใช่ไปถึงเป็ดปักกิ่งกินเป็ดปักกิ่งทุกมื้อมันก็ไม่ใช่ ความหลากหลายของอาหารสำคัญสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะผมไม่สามารถเปิดขยายอะไรได้ใหม่หรอกแต่สิ่งที่ผมจัดให้ได้คืออาหารกับโรงแรมที่ไม่ซ้ำกับคนอื่น ติดตาม The First Ultimate ครับ